ยอีแม่มานั่งเฝ้าแม่จะมาแต่ห้องน้ำเจ้าติ
เออ มาเข้าห้องน้ำ
หิวข้าว หิวข้าวติคือมานั่งเฝ้า
นั่งเบิ่งเขาเฮ็ดซื่อๆนี่ล่ะ
ตำบักหุ่งตำบักถั่วตามเคยจ้ะพี่น้องตุน
เฮิมมันก็สิแซ่บล้นหมด
เอ้ อ อืมบักหุ่งเฮิมแซ่ น้ำปลาก็ซื้อมาไว้เป็นโหลโอ้ปลาแดกก็ซื้อมาไว้เป็นโหล
ผู้เฒ่ามักบักหุ่งเฮิม
เออเอาแม่ยามนี่ด้วยทั่วปีเนาะทั่วแหล่ทั่วหยังใส่บักกอกพร้อม
อืม อืม
อืม
แล้วมันจะเบิดไปแล้วดิอืม
อืม
หมด
ตำโคกนี่แล้วก็ตำบ่เผ็ดให้แม่นำโคกนี่เผ็ดเผ็ด กินดีคือกันเด้ออีแม่ก็ได้ตำบักหุ่งนะจ๊ะ
ได้หมด
เออ
อาหารจั่งใดก็กินได้หมด
แม่นแล้วกินได้เบิด
เห็นบ่
อืม
อืม
ได้หมด
อืม
อืมมีหิเผ็ดปานใดก็กินได้คือเก่าหั่นล่ะ อืมปากปากเปื่อยนี่แล้วเนาะ
มันมันแสบปาก เนาะ
ปากเปื่อยปูนแล้ว
แสบปาก
ตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง
เผ็ดมันก็แสบ
ยายละตีบ่ได้ไปใช้ตั้งแต่อันอันซ่อมเฮียน ต้องอยู่กับโคกบักหุ่งตลอด
บ่ได้เอากูดอก
บักหุ่งเฮิม บักหุ่งก็เริ่มเฮิมบักหุ่งมันอันนี้นะอันนั้นยังนะบักทั่วติตี
ไอ้ละนั่งลายบ่ล่ะ
ส่วนน้อยเดียว อีหยัง
บักหุ่งอ่ะ
สิพอแล้วบ่
โอ้มันได้สิตายแล้วมันดมมันนั่นไปมันได้มันเหี่ยวเออมันติดปูน
มันถือปูนแม่มันผึกปูนมันแพ้ปูนมันปูนมันเข้มติฮะ
มันฮ้อนปูนฮ้อนน้ำมันตายลงไปเลยแม่นปูนเข้ม
ปูนมันเข้ม
อืมบักหุ่งปูน
มันฮ้อนไปเรื่อยมันใบเช้าใบเช้าไปเรื่อยๆเท่าละใบสองใบ
อืม บักหุ่งปูนมันเข้ม
มีแตะปลูกกินไม้ผลบาท
มันสิตำบักทั่วใช่บักหุ่งติเนี่ย
พอ มาทั่วในเดียวทั่วใส่พอเป็นสีสันมัน
เออติ อืม ปูได้ละปูดองใช่ละติละ
อันนี้ก็ บ่ทันออกมา อันนี้มันต้องเอาไว้ทันหนึ่ง
อืม อืมจะไปเอาให้
ดูเอาอ้อม
ปูดองอยุดฝาใดตู้ใด
ปูน้อยปูน้อยได้บ้านไหน
ตู้ใดตู้ใด ตู้น้อยนี่ติ พูดอะพี่น้องแค่มันยังเป็นยังได้คุณ ปูน้อยฝาขาวนี่ติ นี่มันปูดองคุณ ในตู้เย็นเออ ที่ปูดอง ตู้นี่กับแม่นัน ตู้นี่กับแม่นบักกอก พูดอะตู้นี่กับแม่นบักกอกกับปู บักกอกกับหยางแน่บูเนี่ยละตีเต็มอาดยัดเอาโลด
บอกก็หอย
ตู้เย็นนะกับหอยแม่นบ่ อืม
จะแนวกิน
ขาดบ่ได้ล่ะ
จะแนวกินได้ทั้งนั้นแหละอยู่ในตู้
ไม่จะตุนแนวกินได้พี่น้องเอ้ย อืม เอา
เป็นตาแซ่บเนาะ
อีแม่ก็มานั่งรุ่นตำบักฮุง
แซ่บบ่แม่ซิมให้แหน่
บ่
อืม
หืม
แซ่บปากบ่ชิมดอก
อ้าวบ่เผ็ดเด้อเหรอ
บ่เผ็ดปานใดแต่ละชิมได้เอาคกบ่เผ็ดให้เรา เปิด
บ่ชิม
อัน
แซ่บอีหยังอ่ะ
อืม อัน
นั่งกินแล้วกินแล้วแซ่บ
อัน
อืม
เอ้ย
โอ้ลืมใส่บักนาวแต่ปานนี้ก็สมแล้ว
ชมแล้วมึงใส่บักกอกบักขาม
บ่แม่นบ่เคยใส่บักขาม
โอ้ย
บ่ต้องใส่ก็ได้ตัวบางนาว
อืม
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 น้ำลายไหลอืมใช่อีปูดองปูดองมันมันเด้อพี่น้องเด้อ พูดอะ ปูดองมันมัน
บ่
พูดอะพูดอะอีกับปูดองเอาข้าวเอาข้าวจำเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่ยายพรบ่ได้ยำมือนั้นยำก็แซ่บว่าซั่นขูดบักม่วงเออเอาละ
ก็ยำก็ตินะ
หลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวอืม
สับ
จะไปใส่หลายๆอืม เฮ้ย แซ่บอืมนี่แม่กัน
<laughs> ไม่หยิบ
น้ำลายแตกอ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
ไม่หยิบน้ำลายอีหยังคันบอกซิมแล้วบ่ซิม
บ่
เฮ้ย
บ่เค็มดอกมันน้ำลายออก
คุณ
หยิบน้ำลายใส่อันนี้ตามจักหน่อยไปนะมัน
ตำบักหุ่งเนาะผู้ใดก็ตำแต่บักหุ่งล่ะอืม